ครับก็ สวัสดีครับผมนายพงษ์ศิริ ศิริพงษ์นะครับรหัสนักศึกษา 62050194 นะครับผม คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป term report นะครับของวิชาบล็อกเชนนะครับที่อาจารย์เนี่ยให้หาตัวแอปพลิเคชันนะครับหรือว่าโดเมนที่ ใช้ความรู้นะครับเกี่ยวกับตัวบล็อกเชน IoT แล้วก็ AI นะครับผม ซึ่งหัวข้อที่ผมเลือกมานำเสนอเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับทางด้านของการขนส่งสินค้านะครับหรือว่าโลจิสติกนั่นเองครับผม ครับโดยหัวข้อที่จะพูดหลักๆในคลิปนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย3หัวข้อนะครับอย่างแรกนะครับก็คือตัวที่จะบอกว่าโลจิสติกเนี่ยมันคืออะไรนะครับผมแล้วก็ทำไมเราถึงจะต้องนำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยในด้านโลจิสติก ครับผมอย่างที่2นะครับก็จะเป็นความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับว่าตัวบล็อกเชน IoT AI เนี่ยมันจะสามารถเข้ามาช่วยในด้านไหนได้บ้างนะครับในวงการในการทำงานของโลจิสติกนะครับผม อย่างที่3นะครับก็จะเป็นการลงรายละเอียดย่อยๆนะครับที่เรานำเทคโนโลยีเหล่านั้นเนี่ยมา apply เพื่อใช้ในงานของโลจิสติกครับผม ครับมันก็มาเริ่มที่อย่างแรกนะครับก็จะเป็น introduction นะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยได้ถูกนำเข้ามาเนี่ยเพื่อใช้ร่วมกับการทำงานด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเกี่ยวกับการเกษตรการแพทย์การบริการรวมถึงการจัดส่งสินค้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นครับผม ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าในปัจจุบันเนี่ย คนเรานะครับก็มีการสั่งซื้อสินค้าผ่านออนไลน์เนี่ยอย่างมากเป็นที่แพร่หลายกันมากขึ้นนะครับผม เนื่องจากว่าสินค้าทางออนไลน์เนี่ยมันก็เริ่มมีคุณภาพระบบการขนส่งก็เริ่มดีขึ้นรวดเร็วปลอดภัยแล้วก็สะดวกนะครับผม ราคาสินค้าในออนไลน์เนี่ยก็ไม่ได้มีราคาที่แตกต่างไปมากจากตัวท้องตลาดนะครับผม ทำให้การขนส่งสินค้าเนี่ย ไปยังมือผู้บริโภคให้ถึงมือผู้บริโภคเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ แต่ว่าปัญหาในการจัดส่งสินค้าเนี่ย ก็คือ จะทำยังไงให้มันประหยัดทรัพยากรแต่ว่ายังมีคุณภาพมากที่สุด ด้วย เนื่องจากว่ามันมีปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยก็ทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ยากครับผม ซึ่งการนำตัวเทคโนโลยีบล็อกเชน IoT แล้วก็ AI เข้ามาช่วยจัดการเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์เป็นอย่างมากนะครับผม เช่นในการช่วยเกี่ยวกับ ตรวจสอบข้อมูลของรายการที่สั่งซื้อเข้ามานะครับที่มีปริมาณค่อนข้างมาก หรือว่าการติดตามพัสดุสินค้านะครับผมสภาพของสินค้าภายในกล่องนะครับว่ามันเป็นยังไงการจัดเก็บสต็อกสินค้าก่อนที่ทางบริษัทเนี่ยจะทำการจัดส่งให้ลูกค้าหรือว่าการคำนวณเส้นทางการขนส่งนะครับที่มันประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดงบประมาณมากที่สุดครับผม ซึ่งนะครับการกระทำเนี่ยมันก็สามารถทำได้โดยการใช้ตัวเซ็นเซอร์ของอุปกรณ์ IoT นะครับในการตรวจจับ ปัจจัยต่างๆนะครับแล้วก็ออกมาเป็นข้อมูลก่อนที่เราจะนำข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมาให้ตัว AI นะครับผม อาจจะเป็นโมเดลในการที่เรา train มา ในการวิเคราะห์นะครับว่าข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเราที่จะสามารถนำไปพัฒนาหรือว่าต่อยอดขั้นตอนการดำเนินการต่างๆในกระบวนการขนส่งได้อย่างไรนะครับที่จะทำให้การขนส่งของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผม ครับผมโดยข้อมูลรายละเอียด โดยข้อมูลรายละเอียดต่างๆในการขนส่งเนี่ยมันก็จะถูกเก็บไว้ในตัวบล็อกเชนนะครับผมที่จะให้ทุกฝ่ายนะครับที่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้แล้วก็มั่นใจได้ว่าข้อมูลนั้นเนี่ยมันถูกต้องแล้วก็น่าเชื่อถือครับผมเช่น การชำระเงินนะครับข้อมูลการชำระเงินนะครับเพื่อที่เราจะสั่งซื้อสินค้าหรือว่าข้อมูลสถานะของสินค้านะครับว่าตอนนี้เนี่ยสินค้าที่เราสั่งซื้อไปมันอยู่ในขั้นตอนไหนแล้ว ซึ่งหากมันพบสินค้าหรือว่าการจัดส่งที่มันมีปัญหาเนี่ย ทางตัวบริษัทเนี่ยเขาก็จะสามารถค้นหาสินค้าที่มันมีปัญหานั้นนะครับก็ว่ามันมีปัญหาอะไรแล้วก็จะสามารถแก้ไขได้อย่างรวดเร็วนะครับผม อีกทั้งการเก็บข้อมูลไว้ในตัวบล็อกเชนเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวสินค้าที่เรา ตัวข้อมูลสินค้าต่างๆเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือนะครับว่าเราจะได้สินค้าที่ถูกต้องจากที่เราส่งที่เราสั่งไปหรือว่ามันจะสามารถจัดส่งมาถึงเราได้อย่างถูกต้องแล้วมันก็ปลอดภัยนะครับผมทำให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ยมันก็มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับในการเลือกซื้อสินค้านั่นเอง ครับทีนี้เราก็จะมาดูว่าตัวเทคโนโลยีบล็อกเชน IoT แล้วก็ AI เนี่ยมันจะเข้ามาช่วย ในการทำงานขนส่งสินค้าหรือว่าโลจิสติกเนี่ยในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ครับอย่างแรกเลยนะครับมันก็คือจะเป็นการ สั่งซื้อสินค้านะครับผม ก็จะเป็นระบบเกี่ยวกับการชำระเงินทั้งค่าสินค้าหรือว่าค่าจัดส่งนะครับ หรือว่าจะเป็นการเก็บข้อมูล transaction ต่างๆการชำระเงินของ ข้อมูลการชำระเงินของลูกค้าการยืนยันการชำระเงินนะครับก่อนที่บริษัทเนี่ยจะทำการจัดส่งสินค้าให้ลูกค้า ด้วยกระบวนการเหล่านี้นะครับ มันก็จะช่วยทำให้เราสามารถลดระยะเวลานะครับในการดำเนินการในการชำระเงินหรือว่าการยืนยันนะครับผมเพราะว่าเราใช้ตัวบล็อกเชนในการเก็บข้อมูลเนาะ รวมถึงมันจะทำให้ ตัวรายการคำสั่งซื้อต่างๆ ที่มันเข้ามายังบริษัทเนี่ยมันไม่ตกหล่นครับผมเพราะว่าข้อมูลมันถูกเก็บไว้แล้วก็ไม่มีการแก้ไขได้ ครับ อย่างที่ 2 ที่จะเข้ามาช่วยนะครับ ก็คือตัวของ tracking ครับผม ก็จะเป็นระบบติดตามพัสดุนะครับ ที่เราอาจจะใช้อุปกรณ์ IoT นะครับ ในการตรวจจับตำแหน่งของสินค้านะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนไปยังลูกค้านะครับ หรือว่า ทางบริษัทนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยสินค้ามันอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วแบบ real time นั่นเอง ซึ่งตัวเซ็นเซอร์ IoT ที่เราติดตั้งไว้กับตัวพัสดุเนี่ย มันก็จะสามารถทำให้ บริษัทขนส่งเนี่ยสามารถติดตามแล้วก็ตรวจสอบพัสดุได้นะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง นำมนุษย์นะครับ เข้ามา แรงงานมนุษย์นะครับ เข้ามาช่วยในการทำงานในส่วนนี้ ก็จะลดทรัพยากรบุคคล แล้วก็ลดงบประมาณไปได้ด้วย ซึ่งการติดตามเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ตั้งแต่การติดตั้งเซ็นเซอร์ไปกับตัวพัสดุเลย หรือว่าเราอาจจะต้องไม่ต้องติดก็ได้ครับ ใช้ในรูปแบบของรหัสสินค้า หรือว่า QR code ในการติดตามแทน อีกทั้งการนำตัวบล็อกเชนเข้ามาช่วยในการจัดเก็บข้อมูลสถานะของสินค้าเนี่ย มันก็จะช่วยเพิ่มความโปร่งใส แล้วก็ระหว่างกระบวนการจัดส่งด้วยนะครับ เพราะว่าทั้งตัวบริษัทเองตัวลูกค้าเองเนี่ย มันก็จะสามารถติดตามสถานะของข้อมูล แล้วก็ เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็ <coughs> มีแหล่งข้อมูลแบบ real time ได้นะครับผม แล้วก็มีความน่าเชื่อถือด้วยนั่นเอง ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในด้านของ warehouse นะครับ ก็คือโกดังการจัดเก็บสินค้านะครับผม ก่อนที่เราจะ จัดส่งให้กับ ตัวลูกค้านั่นเอง ก็จะเป็นการนำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้ในการติดตามกระบวนการ supply chain ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ เริ่มได้สินค้ามาจัดเก็บที่โกดังไหน รถคันไหนเป็นคนจัดส่งให้ลูกค้า จะได้ สินค้านี้จะถึงลูกค้าภายในกี่วันนะครับผม โดยมันก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับที่ใช้ในการ ตัวที่มันใช้วัดความจุ ของ คลังสินค้าของเรา แล้วก็เราก็จะนำข้อมูลนั้นน่ะ ไปให้ตัว บริษัทขนส่งนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยได้รับรู้นะครับว่าปริมาณสินค้าภายในโกดังเนี่ย มันมีเท่าไหร่นะครับผม เพื่อที่เขาจะได้มาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็หาหรือว่าตัวนี้อาจจะใช้เป็น AI วิเคราะห์ก็ได้ เกี่ยวกับเรื่องของปริมาณของสินค้าที่จะนำเข้ามาในอนาคต หรือว่าจะมีสินค้าชิ้นไหนบ้างที่ออกจากโกดัง ในช่วงเวลาไหน ด้วยสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถบริหารปริมาณสินค้าที่มันจะอยู่ภายในโกดังได้ นะครับผม ไม่ให้มันมีมากจนเกินไป หรือว่ามันน้อยจนเกินไปจนเราไม่คุ้มในการเช่าโกดังนะครับ ครับผม ในเรื่องสุดท้ายที่มันจะเข้ามาช่วยนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Route Optimization นะครับ ก็จะเป็นการใช้ตัว AI แล้วก็ IoT เนี่ยเข้ามาช่วยในการจัดส่งสินค้าที่ต้องจัดส่งไปใน สถานีย่อยต่างๆก่อนนำไปส่งให้ลูกค้า หรือว่าจะเป็นการกำหนดเส้นทางการจัดส่งให้มันเหมาะสมสำหรับสินค้าที่อยู่ภายในรถขนส่ง ทั้งนี้เนี่ยก็คือเพื่อประหยัดเชื้อเพลิงประหยัดเวลานะครับผมอาจจะใช้ด้วยการหลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดอาจจะเลือกเวลาในการขนส่งที่มีรถไม่มาก อันนี้ก็ได้เหมือนกันครับผม หรือว่าจะเลือกใช้เส้นทางที่มันครอบคลุมในการขนส่งมากที่สุดครับผม ครับต่อมาก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่มีการทำจริงๆนะครับกับการขนส่งผ่านตัว รถไฟนะครับผมก็คือตัวบริษัท GE Transportation เนี่ยเป็นบริษัทในทวีปอเมริกาเหนือนะครับเป็นบริษัทที่ผลิต หัวรถจักรนะครับหัวรถจักรรถไฟเนี่ยสำหรับการขนส่งสินค้า ซึ่งตัวหัวรถจักรที่เขาได้ทำเนี่ย ก็เขาติดตั้งนะครับเซ็นเซอร์กว่า200กว่าตัวนะครับผมแล้วก็รวมถึงกล้องถ่ายภาพระดับ HD นะครับที่มันจะมีการคอยส่งข้อมูลแล้วก็รูปภาพไปยังระบบวิเคราะห์ข้อมูล ด้วย Machine Learning นะครับผมเพื่อทำการวิเคราะห์ข้อมูลแบบ Real Time บนตัวรถจักรนะครับเพื่อทำให้การทำงานเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยการทำเช่นนี้นะครับก็จะทำให้ตัวบริษัท GE Transportation เนี่ย สามารถนำข้อมูลจากเหล่าเซ็นเซอร์ต่างๆเนี่ยมาวิเคราะห์ข้อมูลแบบเรียลไทม์ได้ระหว่างการเดินรถนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ข้อมูลความเร็วของรถไฟ การเดินทางผ่านในจุดต่างๆ สภาพของ รางรถไฟสภาพอากาศอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพื่อที่เขาจะเอามาหาความเสื่อมสภาพของรางรถไฟในการเดินทางที่มันอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้รถไฟวิ่งไม่ได้นะครับผมหรือว่าบางจุดมันอาจจะไม่เกิดอุบัติเหตุหรอกแต่ว่ามันเสื่อมสภาพก็อาจจะไปปรับแก้ทำให้รถไฟมันสามารถวิ่งได้เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะทำให้มันช่วยลดระยะเวลาในการขนส่งโดยรวมครับ ครับผมแล้วก็ เขาก็ได้มีการนำตัว AI เนี่ย มาใช้ในการทำนาย การ maintenance ตัวหัวจักรล่วงหน้านะครับผมเพื่อที่จะทำให้ ตัวหัวจักรเนี่ยมันมีประสิทธิภาพที่เต็มร้อยอยู่เสมอหรือว่าเราจะสามารถซ่อมแซมได้ก่อนที่มันจะเสียหรือว่าจะพังนะครับผมทำให้มันหมดห่วงปัญหาไปเลยครับเรื่อง หัวจักรเสียระหว่างการทำงานหรือว่า มีหัวจักรใช้ไม่พอ ด้วยเหตุนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ มันก็จะลดค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับเพราะว่าเราสามารถจัดเกณฑ์งบประมาณที่เราจะนำไปใช้ซ่อมได้แล้วก็จะให้ทำให้เกิดความล่าช้าเนี่ย ในการบริการเนี่ยยากด้วยเพราะว่า เรา maintenance มันตลอด ครับผมโดยที่เราไม่เสียงบจนเกินไปด้วย ครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาใช้ก็จะเป็นการบังคับรถไฟโดยระยะไกลนะครับผมแล้วก็ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัตินะครับผมที่จะสามารถทำงานได้นะครับด้วยเพียง ใช้รีโมทคอนโทรลนะครับจากระยะไกลต่างกับต้องใช้แรงงานหลายๆคนในการคุมรถไฟ ซึ่งมันก็สามารถบังคับผ่านรีโมทควบคุมนะครับที่จะให้รถไฟ สามารถ เดินหน้าหรือว่าถอยหลังได้ ส่วนระบบการขับอัตโนมัติเนี่ยมันก็จะสามารถใช้งานได้เหมือนกันครับผมแต่ว่าเขาบอกว่าจะต้องใช้ บน ทางรถไฟที่ มันมีสิ่งกีดขวางไม่มากอาจจะไม่มีการเดินทางข้ามแยกถนนอะไรเงี้ยครับก็ใช้ได้หรือว่าอาจจะเป็นเส้นทางรถไฟที่มีไว้สำหรับ ขนสินค้าโดยเฉพาะครับผม ครับก็ขอจบการนำเสนอนะครับการเกี่ยวกับเรื่องการนำเทคโนโลยีบล็อกเชน IoT แล้วก็ AI มาปรับใช้กับโลจิสติกส์เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ